ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับพ่อหุ่นเนาะค่ะ พ่อหุ่นนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นเรือสองลำเนาะค่ะแต่ว่ากระจอดอยู่คนละฝั่งเนาะค่ะท่านผู้ชม พ่อหุ่นนี่เพิ่นสิข้ามไปเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นข้ามขัวเนาะค่ะขัวนี่ก็หมายถึงว่าเป็นต้นไม้เนาะค่ะลำเดียวที่เอาไป พาดไว้ฝั่งนั้นมาหาฝั่งนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นขัวแต่สมัยโบราณเขาก็เอิ้นว่าขัวเนาะค่ะ แต่ว่าสมัยเดี๋ยวนี้เด็กน้อยเพิ่นก็สิ ให้ว่าสะพานอะไรเนาะค่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าผู้เฒ่าแต่โบราณโบราณเพิ่นเอิ้นขัวเนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของ คุณพ่อ สิฝันจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใดเฮากะไปติดตามรับชมรับฟังความฝัน ของคุณพ่อพร้อมกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อหุนค่ะ
สวัสดีครับโอ
สวัสดีค่ะ
้ มีแต่ผู้งามๆเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ผม
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อหุนเนาะค่ะ เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวค่ะ
อืม
โสดค่ะพ่อหุนนี่ค่ะ เป็นคนโสดเนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันของเพิ่นเพิ่นสิฝันว่าจังไรก็เล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะพ่อหุนค่ะ
โอ้อันเว้าเรื่องความฝันนี่พ่อใหญ่ก็ ฝันเคยฝันถือหลายเทื่ออยู่พ่อใหญ่หากบ่มักซื้อเลข
ค่ะ
ค่ะ
เออ คือเมื่อคืนนี่มาแต่กิน อันวันเกิดอาจารย์
ค่ะ
พอดีมาดึกๆพอดีเดินทางมาก็
ค่ะ
แนวซ้ายโสดเนาะมากับบ่ได้ไหว้พระก็นอนเลยมันดึก
ค่ะ
ก็เลยฝันก็ตอนที่แจ้งนี่ล่ะฝันนี่ ส่วนมากคนว่านอนฝันตอนที่แจ้งมันเป็น เลขที่ ที่แม่นนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ฝันว่ากำลังว่าสิ ข้ามน้ำ ข้ามน้ำไปเห็นเรืออยู่ สองลำ
อยู่กลางแม่น้ำบ่คะ
เรืออยู่ฝั่งพูน
ค่ะ
อยู่คนละฝั่ง
อยู่คนละฝั่งพอดีย่างไป
ค่ะ
ย่างไปผัดผู้ดีมีขัวไตไปไปหาเหือ
มีขัว
ครัว
มีขัว ย่างไปไป ขึ้น ว่าสิขึ้นเรือลำหนึ่งพันลอยออกเรืออยู่ลำเดียว
ค่ะ
เหือลำนั้น ว่ากำลังว่าอัดจอน กางเกงขึ้นไปว่าสิย่างไปผู้ดีไปผ่อขัวผู้ดีเต็นเหยียบขัวกัน
ไกลไปเลย
เออเรือลำหนึ่งพันลอยหนีมันมีสองลำอยู่ลำหนึ่ง
ค่ะ
ผู้ดี ไปหอดเหือ ขึ้นขี่บ่ได้ฮู้เมื่อ
อืมค่ะ
ค่ะ กะขัวนี่ก็คือไม้ไม้แบบว่าเป็นต้นไม้แห้งต้นไม้หยังเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
กายไปเนาะกายให้ถึงฝั่งเนาะ
ค่ะ
ว่ามันเป็นลักษณะคือต้นแค้นใหญ่แต่ว่าหากมันน้ำท่วมแน่บ่ท่วมแน่ก็เลย
ค่ะ
ขาตูดตูดตูดไป
พอใจได้นะ
พอไตได้
ค่ะ บางครั้งเพิ่นก็สิบ่จักว่าอีหยังเป็นขัวจังซี่
ตัวนี้ฝัน
แต่แต่
เนาะ
เออ
สมัยเดียวนี่คันแม่น
ขัวก็คือไม้กายนี่ล่ะ
ครับครับ
คันแม่นเรียกว่าสะพานก็ได้
สะพานนะครับสะพานใหม่ที่มันไกลไกลคลองนะครับ
อืมคันคันสมัยตะกี้เพิ่นเอิ้นครัวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไกลห้วยไกลคลอง
แบบไม้กายของเนาะ
ครับครับ
เพิ่นก็เลยเอิ้นขัว
ขัวก็ทั้งเมืองลาวเพิ่นก็ว่าขัวนะขาม
ค่ะ
ค่ะ
ขัว
ค่ะ
ครัว
สะพานก็บ่แม่นนะเสื่องสะพานมันเป็นไม้ไม้กาย
ก็บ่แม่นว่าสะพานเนาะเป็นไม้กายขวม
กายเดินข้ามได้
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ากับน้ำเสมอแต่ว่าเพียงแต่ว่าหัวมันมีไม้กายก็เลยย่างไป
ค่ะ
ค่ะ
ย่างไปเรือเรือผัดสองลำอยู่ข้างพูนย่างไปตัวหนึ่งผัดน้ำน้ำพัดมันก็ลอยไปก็เหลืออยู่ลำเดียวบัด
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเหือมันพ่อใหญ่ก็ฝันเกี่ยวกับเหือนี่เพราะว่าผู้เฒ่าเกี่ยวกับเหือคนก็สิบ่อยู่ดีไม่แห้งแต่ว่าก็ตีเป็นเลขก็เป็นหาหนึ่งหนึ่งหาเหือก็หา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ข้ามน้ำไปน้ำก็หนึ่งก็
ค่ะ
มันก็สิทรงเดียวกันนั่นล่ะ
ค่ะหาหนึ่งหนึ่งหาเนาะค่ะ
แม่นจักสิแปลว่าไงบัดนี้พ่อใหญ่ก็เหือก็ก็มีแต่เป็นเหือก็หา
ค่ะ เป็นหาบ่ค่ะ
เรือสองลำได้ขึ้นขี่
เรือสองลำ
ลำหนึ่งออกไปเหลือลำหนึ่ง
เรือลำเดียว
ถ้าให้คุณลุงตีตัวเลขสามตัวนี่คุณลุงสิเอาตัวใดใส่
อันสามตัวเหือเหือที่มันลอยไปน้ำน้ำลอยไปน้ำห้วยเนาะ
ค่ะ
ครับเป็นคันสิเป็นเลขเป่าห้าห้าหนึ่งประมาณ
หาหาหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
แม่น
ค่ะเลขเป้านี่ก็คือหาหาหนึ่งเนาะ
อืมอืม แม่นห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ค่ะ
ห้าห้า
ครับแต่มันก็ได้ลักษณะที่เคยฝันมาก่อนเนาะ
ค่ะแต่ว่าจำ
ตีเอียนเนาะสมัยนั้น
ค่ะ
ที่ฝันนักข่าวมาสัมผัสตีเอียน
ค่ะค่ะ คลิปก่อนเนาะ
แม่นครับ
คลิปก่อนก็ได้
น่านมาก
ขอเอียนเนาะ
อืม
ปกติแล้ว
พ่อใหญ่ก็อยู่สายโสดเรียนพราหมณ์อยู่นี่ล่ะแต่กำลังเรียนพราหมณ์นำพ่อใหญ่อูด
อืมเป็นหมอพราหมณ์เนาะ
ค่ะค่ะ
หมอพราหมณ์นำ
คุณพ่อเนาะ
ค่ะ
อืม
เป็นทายกวัดทำหน้าที่พิธีกรทาง
ค่ะ
โอ้ค่ะ
ศาสนา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
หลังจากวันพระวันเจ้ามาก็มาเลี้ยงงัว
อืม
อยู่ปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดเกษตรพอเพียงท้ายเพิ่นแหน่เบิ่งให้เบิ่งแหน่กกบักข้าว
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อยู่ไร่อยู่นา
มีบ่อปลามี
ค่ะ
คุณพ่อ
ต้นข้าว
แต่ว่า อยู่ผู้เดียวนี่ก็เคยฝันเด่นมาก่อนเนาะ
ครับก็เคยฝันอยู่แต่ว่าหากพ่อใหญ่หนส่วนมากก็สิบ่ได้ซื้อบ่มักซื้อปานใด
ค่ะ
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 พ่อใหญ่เคยสอนคนเนาะ
ค่ะ
เอออีหยังล่ะเป็นคำสุภาษิต คำโบราณ สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ผล
ค่ะ
ดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผล การพนันก็ยิ่งเล่นก็ยิ่งจนเพราะยังถือคติตัวนี้แต่ว่าก็ฝันอยู่บ่เคยซื้อ
ค่ะ แต่ว่าก็แม่นแม่นบ่ค่ะ
มันก็ถืออยู่
ค่ะ
เออครับจังว่ามันก็
ให้ไปเป็นแนวทางเลยสามอย่างเนาะ
ครับเป็นแนวทางเป็นคติเตือนใจนำ
ค่ะ
ค่ะได้สาม
เนาะ
ค่ะค่ะ
ตัว
อืม
ห้าหาหนึ่งเนาะค่ะ
สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่าดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผลการพนันก็ยิ่งเล่นก็ยิ่งจนบางเทื่อผู้มีโชคก็ถือเป็นรางวัลที่หนึ่งมันก็เป็นล้านเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วแต่โศกไผโศกมันเด้อลูกหลาน
ค่ะ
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 บุญ
ค่ะ
พ่อใหญ่
วาสนาเนาะ
สุภาษิตก็คือสุภาษิตเนาะค่ะเนาะ
ก็ให้ครับ ครับครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งปกติแล้วคุณลุงนี่เคยฝันว่าได้ขี่เรือหรือเห็นเรือจักเทื่อบ่คะ
บ่อันเคยฝันอยู่แต่ว่าหักแต่แปลเป็นเลขกันเห็นเหือก็คือหา
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
คันข้ามน้ำน้ำก็คือหนึ่ง
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ ก็มันก็แปลได้ซ้ำนี่เพราะว่าเคยสัมผัสความฝันมานะครับ
ค่ะ
ค่ะ เรือเรือกับว่าเรือสองลำบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่า
เรือสองลำแต่ว่ามันลอยหนีเรืออยู่อันเดียว
ที่เขาเข้าของความฝันของลุงนี่ก็คือ
ค่ะ
ฝันแล้วจำแม่นว่าเป็นหาแม่นบ่ค่ะเรือนี่ค่ะ
ครับ ครับครับ เหือก็หา
ค่ะ
ภาษาโบราณว่าเหือเนาะ
ค่ะ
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 เหือหา
เหือหา
ข้ามน้ำน้ำก็หนึ่งพ่อใหญ่ตีซ้ำนี่
บาน ค่ะ
ค่ะ
ให้กัน
ให้แนวทางซ้ำนี่เนาะ
เคยฝันแบบนี้ก็เคยแปลให้ลูกหลานฟังซ้ำนี้
เลย ค่ะ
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 ค่ะก็เลยหายซ้ำนี่เนาะ
แต่ว่าก็เคยถือมาอยู่แต่ว่าพ่อใหญ่หนบ่เคยซื้อ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเคยเว้าสอนลูกสอนหลาน
ก็เลยถือคติจาก
เออก็เลยถือคติตัวนี้แต่ว่าก็ฝันถือแต่ว่าบ่ซื้อ
ค่ะ
ค่ะ แต่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ว่าแต่ว่าคุณลุงนี่มักสิให้แนวทางกับ
ค่ะ
ครับ
ชาวบ้านหรือคนที่มาถามเนาะค่ะเนาะก็ได้โชคกันไปนับบ่ถ้วนเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
เพราะว่าคุณลุงเพิ่นได้สอนลูกสอนหลานไว้ก็เลยเอาถือคติตัวนี้ว่าบ่อยากเป็นเยี่ยงอย่างเยี่ยงอย่างให้ลูกให้หลานแต่ว่าถ้าผู้ใดมาถามเรื่องตัวเลขแล้วก็ความฝันนี่คุณลุงก็สิให้โชคให้อยู่เป็นประจำเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ ก็เคยให้ได้อยู่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่นแม่น
ค่ะก็ตามที่มาติดตามเนาะคุณลุงเพิ่นก็ให้แนวทางให้แล้วค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับ
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณลุงหนค่ะท่านผู้ชม
ครับครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางแล้วก็ความฝันให้กับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่
ครับสวัสดี
ค่ะ
ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ คลิปนี้เฮากะมาเบิงตัวเลขของลุงหุนเนาะค่ะ ลุงหุนนี่เพิ่นฝันเห็นเรือเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นเรือสองลำเนาะค่ะ อยู่คนละตาฟังเพิ่นว่าเนาะค่ะกะตัวเลขของเพิ่นกะห้า ห้าหนึ่งเนาะค่ะกะห้าหนึ่งห้าห้าค่ะ หนึ่งกุมภาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ